การดูแลหน้าอกที่สำคัญไม่แพ้กับการดูแลใบหน้า ผู้หญิงหลายคนเลือกทำศัลยกรรมหน้าอกเพื่อสร้างความมั่นใจและบุคลิกภาพให้ดูดียิ่งขึ้น จะมั่นใจได้อย่างไรว่าคุ้มที่จะเสี่ยงกับผลที่จะตามมา ครีมกระชับทรวงอก นีโอบีครีม ดูแลและควบคุมการผลิตโดยหมอนพพร คอลัมนิสต์ชื่อดังผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในด้านการให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพทางเพศมายาวนานกว่า 40 ปี บีครีม ครีมกระชับทรวงอกเพิ่มความเต่งตึง อวบอิ่ม อ่อนเยาว์ ไม่หย่อนคล้อย พร้อมบำรุงผิวทรวงอกให้เรียบเนียน รวมสุดยอดนวัตกรรมใหม่อะมิโนเบลสอะดิโพซีน ออกฤทธิ์กระตุ้นเซลล์ไขมันบริเวณหน้าอกให้ขยายขนาดและเปลี่ยนแปลงรูปทรง นวัตกรรมใหม่อะมิโนโพลลีน ได้รับการรายงานจากทางวิทยาศาสตร์จากสหรัฐอเมริกาแล้วว่า ช่วยกระตุ้นการสร้างเส้นใยคอลลาเจนและอิลาสตินได้ดี เสริมให้ผิวหนังเรียบตึง สร้างความยืดหยุ่นต่อผิวหนัง ยกกระชับกล้ามเนื้อบริเวณทรวงอกให้เต่งตึง ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติที่คัดสรรมาแล้วว่า มีสรรพคุณเพื่อการดูแลทรวงอกของผู้หญิงโดยเฉพาะ สารสกัดกวาวเครือขาว ควบคุมการเจริญเติบโตของหน้าอกให้ขยายขึ้น ทรวงอกจึงกระชับ คงความเต่งตึง ผิวอวบอิ่มจนคุณสังเกตได้ สารสกัดจากผลคีจิเรียแอฟริกานา อุดมไปด้วยสารสเตียรอยด์ดาวซาโปนีน และสารอนุพันธ์ของลูทีโอลีน มีคุณสมบัติในการยกกระชับและยืดหยุ่นผิว น้ำมันถั่วเหลืองบริสุทธิ์มีสารต้านอนุมูลอิสระไอโซฟลาโวนในปริมาณสูง จึงช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนเพศ บำรุงให้ผิวหนังไม่แห้งกร้าน นวลเนียนเปล่งปลั่ง พร้อมวิตามิน E และ B3 ยับยั้งการเสื่อมสภาพของเซลล์ ลดการสร้างเม็ดสีผิว ผิวจึงเนียนนุ่มสุขภาพดี เปลี่ยนประสบการณ์ความงามของทรวงอกอีกขั้น ให้โลกของคุณอ่อนกว่าวัยในทุกๆวัน ครีมกระชับทรวงอก นีโอบีครีม